สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องรถจักรยานยนต์โมโตครอสเป็นประจำนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ไปขี่ที่ไหนนะครับวันนี้ครับผมได้มาเจอรถที่เรียกว่าใหม่แกะกล่องครับขี่ไปยังไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับเป็นแบรนด์จากยุโรปนะครับนั่นคือ Husqvarna เอฟ ซี สองร้อยห้าสิบ ซี ซี สี่จังหวะปี สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งจะมีความใกล้เคียงกับรถ เค ที เอ็ม สองพันยี่สิบ รถแข่งของผมนะครับเพราะว่าสองแบรนด์นี้จะมีการพัฒนาควบคู่กันมานะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็ได้มาเจอรถใหม่เป็นของน้าอุไรนะครับที่ขี่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ขายรถคันเก่าไปแล้วก็เพิ่งไปซื้อมาครับใหม่แกะกล่องเลยนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้ก็เลยจะพาท่านผู้ชมมารีวิวครับว่ามีความพิเศษอย่างไรสำหรับ Husqvarna ใหม่แกะกล่อง สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับรวมไปถึงราคาเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรแตกต่างจากรถญี่ปุ่นแล้วก็รถยุโรปปีก่อนๆบ้างนะครับตามไปชมกันวันนี้ครับกับ SEVENONE ONLINE ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับรถ Husqvarna เอฟ ซี สองร้อยสิบ ซี ซี สี่ จังหวะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นรถตัวใหม่ล่าสุดของ Husqvarna วันนี้จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ารถใหม่แกะกล่องเป็นอย่างไรนะครับคันนี้เพิ่งจะขี่ไปเวลานะครับดูตรงเวลาตรงนี้หน้าปัด หนึ่งจุดเก้า ชั่วโมงนะครับขี่ยังไม่ถึงสองชั่วโมงครับ ตัวนี้จะเหมือนกับ เค ที เอ็ม รถผมนะครับแต่ว่านี้เป็น Husqvarna เป็นแบรนด์ในเครือเดียวกันนะครับเพราะว่า เค ที เอ็ม ได้ Take Over นะครับ Take Over Husqvarna ทำให้การพัฒนารถ เค ที เอ็ม กับ Husqvarna จะควบคู่กันไปนะครับนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับระบบหัวฉีดเดี๋ยวดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง ครับ นี่คือระบบหัวฉีด หัวฉีดจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สตาร์ทมือนะครับ จะไม่มีคันสตาร์ท ปกติถ้าเป็นรถปีเก่าๆ ก็จะมีคันสตาร์ทอยู่ทางขวามือนะครับ รูปทรงท่อนะครับ ท่อเดิม ใครที่เคยดูรถผมตอนผมนำมารีวิวให้ชมก็คอท่อจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โช้คหน้าหลัง White Power นะครับ เหมือนกัน เป็นโช้คลมเหมือนกันนะครับ White Power นี่โช้คหน้านะครับ แล้วก็โช้คหลัง White Power รุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ โช้คหน้าเติมลมหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็โช้คหลังก็เป็นตัวเดียวกันกับ เค ที เอ็ม นะครับ สปริงสีขาวนะครับ เฟรมจะแตกต่างจากรถญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟรมเหล็กโครเมียมนะครับ ชื่อรุ่นว่าโคโมรีนะครับ มาดูที่แฮนด์ด้านบนนะครับ รูปทรงเป็นแฮนด์ Pro Taper นะครับ แฮนด์อ้วนทรง flat bar หรือว่าเรียกกันภาษาบ้านๆก็คือแฮนด์ light bar นะครับ แบบอ้วน เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับนะครับ เป็นคลัตช์น้ำมัน แล้วก็เบรกหน้า Brembo นะครับ ระบบสตาร์ทมือครับ สตาร์ทจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่คือปุ่มสตาร์ท แล้วก็ทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นปุ่ม Stop Engine หรือว่าดับเครื่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มเอาไว้ปรับ map นะครับ รถ เค ที เอ็ม กับ Husqvarna จะเหมือนกันนะครับ คือจะมีสอง map นะครับ map หนึ่งกับ map สองนะครับ map หนึ่งจะเป็นรอบเครื่อง Standard นะครับ แบบนุ่มๆ ขี่ง่ายๆนะครับ พอเรากดเปลี่ยนเป็น map สองนะครับ จะมีรอบเครื่องที่ดุดัน รอบต้นจะขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เขียนว่า ที ซี ย่อมาจาก Traction Control นะครับ Traction Control คือปุ่มนะครับ เอาไว้กดเวลา เวลากันไม่ให้ล้อหลังสไลด์นะครับ ถ้ากดปุ่มนี้นะครับ จะทำให้ล้อหลังเกาะพื้นมากขึ้น คือพอกดปุ๊บเนี่ย ปุ่มนี้จะไปไปตัดกำลังเครื่องยนต์ทำให้รอบต้นเราสามารถเปิดคันเร่งได้หนักขึ้นนะครับ เหมือนไปลดกำลังทำให้เราเปิดแรงก็ไม่สไลด์นะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบนะครับ คิดว่าแบบคุมคันเร่งเองได้ ก็ไม่ต้องเปิด traction control เพราะว่าผมเคยลองมาแล้วนะครับ ผมลองขี่แบบเปิด traction บางทีก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะครับ ก็เลยปิด traction control ขี่ รู้สึกว่าขี่ดีกว่า ก็แล้วแต่คนถนัดแล้วก็คนชอบนะครับ แล้วก็ยังมีอีกปุ่มนี้นะครับ พอกด สองปุ่มพร้อมกันนะครับ ที่เขียนว่า Map ตัวล่างแล้วก็ ที ซี ตัวบน กดพร้อมกันนะครับ กดค้างไว้ประมาณ สาม วิ ให้ไฟมันกระพริบนะครับ ไฟจะมากระพริบตรงตัว เอฟ ไอ ข้างหน้านี้ จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ออกตัวนะครับ เราสามารถใช้คันเร่งออกตัวได้เต็มคันเร่งเลย มันก็จะคุมรอบเครื่องไม่ให้ล้อหน้ายกนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จุดต่อมานะครับ มาดูที่ล้อบ้าง ล้อ เป็นล้อ ดี ไอ ดี นะครับ ดี ไอ ดี Dirt Star ติดรถมาเลยนะครับ ล้อหลังขอบ สิบเก้า ล้อหน้าขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดี ไอ ดี Dirt Star ยางติดรถมาก็เป็นดันลอปนะครับ ปั๊มเบรกหลัง Brembo รถยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เค ที เอ็ม หรือว่า Husqvarna ระบบเบรกจะดีกว่ารถญี่ปุ่นมากนะครับ ถ้าใครเคยขี่ ใครเคยขี่รถญี่ปุ่นมาแล้วมาขี่รถยุโรปก็จะรู้สึกได้ครับว่าเบรกหนึบมากครับ แตะนิดเดียวนะครับ อยู่เลยระบบคลัตช์ก็เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ ที่ติดมากับรถก็สามารถงอได้แบบนี้เลยนะครับนี่ครับคลัตช์น้ำมัน สามารถกำแค่นิ้วเดียวก็อยู่แล้วครับ นี่คือแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคารถใหม่แกะกล่องนะครับ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท พร้อมเอกสารสรรพสามิตนะครับ ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยหายากมากนะครับสำหรับรถใหม่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ทั้งรถญี่ปุ่น แล้วก็รถยุโรป Husqvarna แล้วก็ เค ที เอ็ม ตอนนี้หารถใหม่ยากครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับรถใหม่แกะกล่องอีกหนึ่งคันครับ หลังจากที่เราฟังรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นประจำผมก็จะสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ง่ายมากคันนี้สตาร์ทมือไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ กดนี่ตัวเดียว ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมให้ดูนะครับตัวนี้ตอนนี้อยู่ที่ map หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ map หนึ่งพอกดตรงที่ map นะครับคำว่า map อันนี้คือเปลี่ยน map เป็น map ที่สองจะมีรอบเครื่องที่ดุดันมากขึ้นนะครับ และตัวนี้คือ traction control ครับ ที ซี traction control คือกดแล้วจะทำให้ล้อหลังเกาะพื้นมากขึ้นนะครับ พอกดปุ๊บ ถ้ากด traction control ก็จะมี ไฟสีส้มขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับจะมีปุ่ม Launch Control นะครับ เอาไว้กดตอนออกสตาร์ทเพื่อทำให้เราใช้รอบเครื่องตอนออกสตาร์ทได้เต็มคันเร่งนะครับ เราจะกด สอง ปุ่มพร้อมกัน พี ซี กับ Map นะครับ กดครั้ง พอกดแล้วนะครับสองตัวมันจะมีจะมีไฟกระพริบตรงนี้ เอฟ ไอ เห็นไหมครับ อ่ากด สอง ตัวนี้พร้อมกันนะครับ จะมีไฟกระพริบตรงนี้ นี่คือ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กลับมาเป็นแมปหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือรีวิวรถ Husqvarna เอฟ ซี สองร้อยห้าสิบ ซี ซี ปี สองพันยี่สิบ ครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ